ก็จะมาสั่งกันนะครับพี่มากับเจเจนะครับ นี่แหละครับนี่แหละครับแล้วตอนนี้พี่กำลังสั่งอาหารอยู่อะครับ มันก็มีหุ่นยนต์ด้วยนะครับ นั่นแหละครับ
เมื่อได้อาหารครบแล้วช่วยกดปุ่มยืนยันบนหน้าจอด้วยครับแล้วเจอกันใหม่
นี่แหละครับ วันนี้ นี่นะครับหุ่นยนต์เนี่ย นี่นะครับหุ่นยนต์คือถ้าเกิดได้แล้วนี่ครับ เราก็ต้องเอาออกมานะ อันนี้พี่ก็สั่งซาลาเปาทอดมานะครับ ซาลาเปาอันนี้อร่อยนะครับซาลาเปา วานิลาครับแล้วสั่งมาครับอันนี้ อันนี้คือเป็นซาลาเปาทอดแล้วก็มันจะข้างบนมันจะเป็นแปะกล้วยแล้วก็ข้าง ตรงนี้มันจะเป็นไส้เผือกนะครับ อร่อยอะครับแล้วก็อันนี้เป็นปอเปี๊ยะนะครับปอเปี๊ยะ เดี๋ยวเรามาชิมได้เลย ปอเปี๊ยะอร่อยครับ หมูกรอบนะครับหมูกรอบ หอมมากเลยครับ นี่นะครับอันนี้ก็คือเผือกทอดนะครับที่ชอบที่สุดเลย เผือกทอดนะครับ อร่อยมากเลยครับ อันนี้คือเมนูก๋วยเตี๋ยวหลอดนะครับ อันนี้ครับ เราก็ยังมากินได้ดีอะครับ เนี่ยครับ ร้อนนะครับร้อนมาก อันนี้พี่ชอบมากเลยครับบะหมี่ เนี่ยครับ แล้ว อันนี้ครับหมูกรอบนะ เนี่ยครับ อร่อยครับ นะครับทุกอาหารอร่อยหมดแล้วครับ ใจ เรื่องกินไว้ใจพี่ได้นะครับ ครับงั้นพี่ขอลาตัวกลับบ้านก่อนนะคะ คือใกล้จะปิดแล้วนะคะคือปิดแล้วอะครับเดี๋ยวพี่ขอกลับบ้านก่อนนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย